ออร่านางแบบชัด น้องปีใหม่โพสท่าจัดเต็มฉายแววซุปตาร์ตัวท็อป ทั้งสวย ทั้งเก่ง แถมฉายแววรอบด้านจริงๆเลยล่ะค่ะ สำหรับหนูปีใหม่ เอวาริณ ลูกสาวสุดที่รักของนางเอกสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์ ที่ตอนนี้นั้นโตเป็นสาววัยเจ็ดขวบแล้ว ต้องบอกเลยค่ะว่าปัจจุบันน้องปีใหม่นั้นถือว่าเป็นซุปตาร์ฟันน้ำนม ขวัญใจพี่ๆแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะค่ะ ไปไหนก็มีแต่คนรักและเอ็นดู ด้วยคำพูดกิริยามารยาทที่น่ารักกับผู้คน สมกับที่แม่แอฟนั้นสอนเป็นอย่างดี แถมนับวันน้องปีใหม่ก็ยิ่งฉายแววความเป็นซุปเปอร์สตาร์ เพราะเริ่มได้มีโอกาสรับงานในวงการบันเทิงแล้ว ซึ่งน้องก็ทำออกมาได้ดีทีเดียว โดยเฉพาะด้านการถ่ายแบบ ถ่ายรูปต่างๆ จะเห็นได้ว่าน้องปีใหม่เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ที่ออกมาได้แบบนางแบบมืออาชีพเลยทีเดียว น่ารักสมวัยขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะที่มีแฟนคลับเยอะจริงๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ